สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับชงคอยที่แปดสองหกวันนี้เราจะมาเล่นแอปเออไอ้นี่กันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บแอปนี้เลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นแอปนะฮะ ที่เออแบบไลฟ์สดนะฮะ แล้วก็พูดคุยกันขำๆนะฮะ สำหรับแอปนี้มาเดี๋ยวผมนี้จะเออลองมาแชทกันดูดีกว่านะสำหรับตัวแอปนี้เลยนะฮะ ไปแชทหาอะไรขำๆนะฮะ มานี่ไปที่หน้าโฮมเลยเนอะปกติคนจะมาหน้านี้นะฮะ ซึ่งให้กด เอ้ย
やっぱなるほどですね。
เดี๋ยวกดผิดกดผิด
全然ありだと思います。はい。
กดผิด กดผิด
制度もやっぱあるのかなみたいな。
sorry sorry เอ่มตรงอันสองอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเอ่อภาษาไทยเนอะ ก็จะมีคนไทยมาเล่นด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาดูคนไทยเล่นกันนะฮะ อืม เอาคนไหนดีนะฮะ อืมฮึคนน่าสนใจหน่อย เอาคนนี้ก็แล้วกันนะฮะ ชึบ
นี่มัน <coughs> ว่าแล้วเชียว เขียนไปพูดไปพี่เขียนผิดเลย
อ๋อ ก็จะ
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม
อ๋อฮะคอย
อืม คุณโคอินนะครับผม ถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยนะครับ
โคอิน เวทวอตโคอิน
หรือผิดกันนะเนาะหรือผิด
เอ่มสวัสดีครับ ผมชื่อคอยครับ <laughs> โคอิน
ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับผม
อืมฮึ
ไม่ได้อ่านว่าคอยเหรอ
ไม่ได้อ่านว่าคอนเหรอ
สวัสดีครับเหรอ
สวัสดีครับผมชื่อคอย
อะไรเหรอ คอยเหรอ
เขาบอกว่าชื่อคอย
เขาบอกว่าชื่อคอย
ใช่ครับ
เหรอ ไม่รู้สิขอโทษครับผมอ่านผิดเอง
ชื่อคอยนี่รอนานไหมอะ
ชื่อคอยนี่รอนานไหมอะ
อืม ไม่นานครับ
ไม่เก็ตที่หนูเล่น
คอย
ไม่นานครับ
ที่หนู
เหรอ
เหรอ
เล่นเหรอ
<laughs> คอย
เออ
<laughs> ก็แชทไปขำๆนั่นแหละนะ
ผมก็นึกว่าคอยมัน อ่า C O Y ซะอีกนะครับผม
C O Y
ไม่หรือผมเข้าใจผิดไป โอเคครับผม
อ๋อ ก็ ก็ต้องเออเขานี่ก็จะทักทายทุกคนนะฮะ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะครับ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ นะฮะก็
<coughs> อาจจะเงียบแปลกๆหน่อยนะครับผม
นั่นแหละ อืมฮึ
แต่จริงอ่ะ
อืม เราสามารถส่งเอ่อ
ผมลองไลฟ์ทำภารกิจครับผม
ไอ้นี่ให้ เอ่อได้นะฮะ ผมนี่จะส่งอะไรดีนะฮะ เอ่ม
ทหารมือปืนนะครับผม สวัสดีครับ
เอาพุดีกว่านะฮะสำหรับพุ
ถือปืนหรือเปล่า
ชึบ รอผู้มาก่อนนี่ผู้ <laughs> อันเล็กนิดเดียวเองนะฮะแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะฮะ
พี่อ่านผ่านๆแล้วพี่อ่านผิดไวเหลือเกินนะ หันมาแวบนึงแล้วก็อ่านแล้วก็หันกลับไปเขียน
อื มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วางมือ
อืม ก็ โอเคนะฮะ
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่และทุกคนด้วยนะครับ
อืมงั้นผมว่าผมไปเอาคนอื่นดีกว่านะฮะ
ห้องนี้อาจจะเงียบๆนิดนึงครับผม
ไปเลย
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ
นะฮะ ชิบคนอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมนี้จะจะเออลองแหย่เขาเล่นนิดหน่อยนะฮะแหย่คนไทยเล่นนะฮะ <laughs> เอ่มคนไหนดี คนนี้ก็แล้วกันฮะ ยอดคนดู สี่สิบแปด นะฮะ ก็จะเป็นแอปไลฟ์สดเลยนะ
เรื่องนี้ก็สนุกนะ เป็นอนิเมะเก่าแล้ว
ว้าว
คอนิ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 
คอน
คอนิคอนิ
โคนิก
มือใหม่ครับ มือใหม่จริงเหรอครับ
มือใหม่
มือใหม่ในด้านในด้านกวนใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> โอ้โห
เพลงทำไมเล่นกีตาร์
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มือใหม่ในด้านกวนมือใหม่ผมเพิ่งเล่นมา
แบบคือแบบ สุดจริงอะกีตาร์เพลงเนี้ย
เอ่อ เพิ่งโหลดมาเมื่อวานนะฮะ
ซูซูมิยะฮารุฮิ
<laughs> มา ซึ่งเราก็ลองเราสามารถแชทได้นี่ถ้าเราดูนี่เราก็จะได้หนึ่งร้อย
เพลงนี้ผมก็เซฟไว้ใน list นะ
พี ที เนอะ ถ้าเราดู
เป็นอนิเมะเก่าที่สนุกมาก
อือฮึ
ถึงใครบางคนจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องก็เถอะ
เราลองพิมพ์เอ่อ สิ
แต่สำหรับเราก็คือมันสนุกมากนะ
สวัสดีครับ โฮริจิวะ
日本語は読みません。ごめんなさい。
<laughs> โห เก่งภาษาญี่ปุ่นด้วย เอ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
ทำไมถึงพิมพ์ญี่ปุ่นมา เราอ่านไม่ออก
เล่นแอปนี้มานานเท่าไหร่ครับ
เมเปิล มาเปิล ขอสวัสดีตอนเย็นนะอ๋อ นารุโฮโตนารุโฮโต
อืม
เดี๋ยวญี่ปุ่นไม่พอแล้วไหม <laughs> พิมพ์ภาษาอังกฤษมาอีก โอ้ my god すみませんこんばんはこんばんは What what have you แพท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 อย่าต้องให้ผมต้องโชว์โง่สิครับ
ผมคนไทยครับ
ปกติก็โง่อยู่แล้ว
เอ่มผมคนไทยครับ
อันนี้จริง ผมคนไทยครับ ใช่ครับ ผมรู้แล้วว่าผมว่าคนคนไทย นี่มันอะไรครับเนี่ยปลาหมึก
อ๋อ
ซันตาคลอสเหรอ ไม่ใช่ปลาหมึกเหรอครับเนี่ย มีหนวดเยอะๆเลย
อือฮึ
นึกว่าปลาหมึกนะครับเนี่ย
เอ่มภาพหน้าจอมันค้างนะฮะเดี๋ยวผมออกก็ดูใหม่นะฮะ
น้อง <laughs> ใช่ น้องน่ารัก น้องปอเปียะ
ดูใหม่นะฮะ
คนที่อ่านชื่อว่าอะไรอ่ะ
ดูใหม่ก่อนนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลิส
ถ้ากดแท็บ
ลิส ลิสลิส
เอ่อตรงนี้นะฮะมันจะแบบ
ลิสลิส
หายไปนะฮะอันถ้าเรากดแท็บอีกครั้งมันก็จะกลับมานะฮะสามารถแชทได้แล้วก็ส่งของขวัญได้
ดีครับผมดีครับ ช่วงนี้ก็เป็น
สามารถกด follow ได้นะฮะ
ไลฟ์เปิดเพลงไปก่อนนะ
ก็กด follow ไปเลยนะ
คนเถื่อนๆยังไม่ ค่อยเข้ามา ขอบคุณที่ follow นะครับ ขอบคุณนะครับ ありがとうございますอืมอยากกิน อืมอืมดูสิดูทำดูทำ
อืมกินขนมนะฮะ
ทำไม
อืมมา
ไปละแบตจะหมด โอเคครับ
ซึ่ง
สวัสดีครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงขนมด้วยหิวเลยอะ เพิ่ง
<laughs>
คือแบบไม่ได้กดตังค์มา แล้วไปซื้อไก่
ไม่ว่านะ
จะไปแล้วเหรอครับ อ๋อ นึกว่าคุณมาอีจะไปแล้ว
อืมฮึ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
เราก็รอข้อความนิดนึงนะฮะ อืมฮึ เอ่ม
ได้ยินเสียงเพลงไหม เสียงเพลงดังไปไหม
เอ่มคนนี้สงสัยว่าไม่ค่อยสนใจคนติดตามนะ
ไม่ดัง แต่ตอนนี้คือเสียงเสียงขนมดังมากตอนเนี้ย
เอ่มคอย follower
<laughs> เสียงขนมดังมากตอนเนี้ย
อ้าว
ตอนนี้คือแบบประหยัดตังค์นะ คือแบบ
โอเคนะฮะ
เก็บตังค์จะซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่อะ จะซื้อโทรศัพท์มาเล่นเกมโดยเฉพาะ
อืมมา
ตอนนี้คือต้องแบบอดข้าวอดน้ำกันเลยทีเดียว
ตอนนี้เราก็สามารถเออเล่นมินิเกมนะฮะได้ ซึ่งก็จะเป็นมินิเกมต่างๆนะฮะ ที่เรานั้นเลือกเล่นได้อะฮะเรามาเลือกเอ่อวาดรูปกันดีกว่านะฮะ ฮะ อือฮึ มา มาดูก็แค่นี้ก็ขอ ปิดคลิปไว้เท่านี้นะฮะ วันเบื่อๆก็มาหาเกมอะไรเล่นนะฮะ มาหาแอปเล่นเนอะ บางทีตอนนี้นะฮะ ผมนี้ก็อาจจะ ไม่ค่อยได้สร้างแมปแล้วนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรนะฮะ ก็ต้องให้รอให้แมป เอิ่ม ภัยพิบัติหรรษายอดดาวน์โหลดเยอะๆนะฮะ ถึงจะมีกำลังใจในการสร้างแมปนะฮะ ตอนนี้ แมป เอ่อ ภัยพิบัติหรรษายังยอดดาวน์โหลดน้อยนะฮะ ถ้ายอดดาวน์โหลดเยอะๆนี้ผมจะมีกำลังใจในการทำนะฮะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามในเกม Mini World แล้วก็ เพิ่มค่านิยมเนอะ วันนี้ไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย